เราควรอธิบายอะไรให้คุณเซฟไหมไม่ไม่ดีกว่า
อ๋อ อธิบายก็ดีนะฮะ
เรียนรู้
ปิดเลย
Listen
Listen to เอ้า อะไรอ่ะ
<laughs> ตั้งตั้งกล้อง เปิดแอร์ ค้นของซ่อมไฟ ตาย
<laughs> ง่ายดีนะ
คุณต้องตอนนี้มันผียังไม่มาหรอกคุณต้องแบบหาของแบบเตรียมเตรียมเอาตัวรอด
เตรียมเตรียม
ให้ถึง
เอาหาของไงอ่ะ
เออคุณเดินขึ้นบ้านมันก็ได้มันจะมีของให้รู้อยู่
อ๋อ
มันจะมีบันไดเงาๆอยู่ฮะขึ้นมา
ทำไมไม่สร้างบันไดดีวะเนี่ย
โอ้ยคุณนี่มันบ้าน Roblox จะเอาอะไรเยอะ
อ๋ออ๋อ โอ้ยขึ้นไม่ได้
บันไดแบบนี้เขาไม่ใช้กันในบ้านแบบจริงๆหรอก
ไม่ได้ช่วยแม่งแงะแล้วเข้ามาเลย
ผีมันจะพังแบบกระจกก่อนแล้วก็พังมา
เอาจริง เอาจริงถ้าความจริงแม่งก็ไม่น่าจะกันอะไรได้นะ
ที่จริงมันใส่ได้หลายแผ่นแหละแต่เราต้องแชร์ให้กับหน้าต่างบานอื่นด้วย
คุณต้องไปอยู่ไปไปปิดตรงด้านหลังสุดให้เยอะที่สุดฮะ
อ๋อ ผมผมขึ้นบันไดยังไม่ได้เลยแป๊บนึง
คุณคุณคุณต้องคุณต้องหยุดถือของก่อนหยุดหยุดถือของก่อนเอออ่าเห็นปะ
เอาเหรอ เชี่ยจีเนียสเป็นไร
ปิดหน้าต่างฮะกดค้อนแล้วก็ทุบเลย
ทุบแล้วะอ๋อ
เย็ดใครเปิดไฟวะ
ถ้าคนเห็นผีอ่ะเขาบอกว่าให้ไปเปิดไฟทันทีที่เห็นตรงห้องนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เปิดไฟฉายสินะ
เฮ้ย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 เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดไฟฉายเปิด
สวิตช์ไฟอะ
<laughs>
เปิดไฟห้อง
ต้องเปิดประตูไว้ด้วยเหรอ
ไม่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  <laughs> ไอเบสมันไม่ได้ปิดอันนั้นอะมาแล้วโอ้โหโคตรมืดเลยโคตรมืด
อ๋อเหรอ อุ้ย
มืดจริง Help
มาแล้ว
ถ้ากูยังอยู่ข้างนอก กูตานแน่ๆ
<laughs>
Help
ปิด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 
ปิด เออพวกคุณไปชั้นบนแล้วเดี๋ยวผมเนื้อล่างให้
ผมจะขึ้นบันไดได้ไหมวะเนี่ย
กูดูห้องน้ำให้กูดูแต่ห้องน้ำให้
เอ้ยได้
<laughs> ขึ้นไม่ได้อีกแล้ว ตายละ
<laughs>
ตายก็ขึ้นบันไดไม่ได้มันจะกระโดดมาด้วยเหรอกระโดดแบบโดดมาชั้นสองเลย
จบเลยเย้ โอ้ ยอยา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 ออกไปออกไปออกไปห้องห้องผมห้องผม
อะไรอะไร
มันเอามันเอากระจกไปแล้ว
เฮ้ย
เร็ว
อย่างไรอ่ะ
เร็วเร็ว
เสียงเหมือนจะมาเลยอ่ะ
ใช่ไง เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยด้านหลังด้านหลัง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 อุ้ยเฮ้ย
ไหนวะ ปิดเปิดเปิดไฟเปิดเปิดไฟ
ปิด เปิดเปิดบอก
อู้
อะไรอ
อ้าว
ต้องเปิดไฟเหรอ่ะ
อ้าวเฮียได้ตีช่องแล้ว
ไม่ทันละ
เอ้ยอะไรอะไรทำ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 อะไร
เฮ้ย
อ่ารอกระจก
เชี่ย
กระจกโว้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย
โปรเพลเยอร์ ประตูตรงไหนวะผมไม่เห็นอะไรเลย
ประตูบ้านนะคุณ
ผมไม่เห็นอะไรเลย
เอาชิบ
ผมแอบข้างในได้ปะเนี่ย
อืมไม่ช่วยคุณมันก็อย่าเปิดมาแดกตับคุณอยู่ดี
ในตู้
อะ
อุ้ยเอาอะไรอ่ะ
ชิบหาย
ไฟดับ
เฮ้ยอะไรอ่ะอ่ะไฟดับ
ไฟดับ ไฟดับ
ชิบหายใครมี
โอ้โห จังหวะนี้
เสียผมด้วย
ช่วย
ใครมี
เสียผมด้วย
กู ช่วยกู ช่วยกู
<laughs>
อะไรอ่ะ
ช่วยกูกูอยู่นอกบ้านมันไล่กูอยู่
ผมต้องทำไงออกข้างนอกเหรอ
ไอ้เหี้ยพลังงานหมดอย่าทำลายกู
ทำไงวะ
กดไอ้มันจะมี spark ขึ้นอยู่ให้กดตรง
เอ้า
เออคนมีอันนั้นไหมอะซีซ่อมไฟอะ
เก็บมาแล้วกูก็ตายแล้ว
ไม่มีอ่ะ
อ่า
อ่ะ
<laughs>
กูวิ่งวนบ้านละไม่ไปละเยอะ
เราไม่น่าอยู่รอด
คุณนะคุณนะ มันโดดรวมไม่ได้ <laughs> มันโดดรวมไม่ได้
เชี่ย เว้ย เข้าบ้านละ
อุ้ยเหี้ย
ตัวไรนะขาวๆตัวไรนี่
อุ้ย โอ้ยเชี่ยผมตัวดำดำ
ตัวไรนี่เต้ผ่านหลังเลย
มัน save save
โอ้โห
เออ เบ็ด <laughs> เบ็ด ซ่อมไฟ
ก็มีอะไรไม่มีไฟลูก
เอ
นี่ไง
อ
กูแดก
ไปหน้า
เออเหี้ยผี
ไปแล้วครับ
ปรับไบเนตได้เปล่าวะ
ไปลองดูดิ
มันแต่กราฟิก
เอ้ยมันปรับไบเดตไม่ได้
เจฟช่วยกูด้วย
หกโมงหกโมงหกโมง
ช่วยยังไงอะ
ช่วยกูด้วย
จะหกโมงแล้วโอ้ย
เรียบร้อยตายแล้วตายแล้วเออ
อ่ะ ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
เหี้ยผีโคตร
Resident Evil ไม่ใช่ เหมือนเขาปรับผีป่ะบอกว่าปกติมันวิ่งตามเราไม่ค่อยทันนะถ้าเราวิ่งอะมึงว่ากูควรตั้งกล้องไหมไม่ต้องดีกว่า
ให้มึงกระแปะกระจกแผ่นเดียว
ผีมันจะกระโดดขึ้นมาเลยอะ
ใช่คุณมันจะเกาะหน้าต่างอยู่ตรงนั้นอะแล้วถ้าเราไม่เปิดไฟใส่มันมันก็จะ
ปะ
เอฟ บี ไอ Open Door แต่มันไม่ได้เข้าทาง The Door มันมันทะลวงเข้าหน้าต่างมาเลย เป็นชั้นล่างโบ
ไม้หมดแล้ว
เอาเอาชิบหาย
โอ้ โอ้
ต้องดูผ่านบันไดเหรอ่ะอ๋อไม่ใช่
อ๋อ มันขึ้นเลยยากอะ <laughs> นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้นั่งเลยนั่งเลย gaming เอ้คุณดูกล้องได้
ว้า
อย่าอย่านั่งนานนะฮะ
เนี่ยกินตูดเหรอ
ผี ผีเข้าประตู
เน็บจะไม่ได้กินตูดคุณนะมันจะมีอีกตัวนึงมากินตูดคุณ
เออ บอกแล้วตัวตัวตึง
อ่า แล้วคนฆ่าเขาไหมแบบว่าเขาเยอะเขากำลังจะวิ่งมาตรงหน้าประตูแล้วเราก็ปิดประตูอัดอะไรกันอะ
ได้
เอาหวัดดี
เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก
หวัดดีดอนน่า
มันต้องเอาไปฉายไปติดที่ไหล่ด้วยวะเนี่ย
นั่นสินะ
มันกดเปิดยังไง
กด F ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าชีวิตจริงนี่กดเปิดยังไงให้ติดไว้ที่ไหล่
อ๋อ กด F ไง
กด
<laughs>
น่าเจอผีจะกดกดออกในชีวิตจริง
กด F <laughs> กดออก
<laughs> อ๋อก็ตายได้ครับได้เดี๋ยวผมดูกล้อง แต่ทำไมนั่งนานไม่ได้
เออก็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 มันถ้าถ้ามันกอดหน้าต่างห้องที่คุณนั่งอยู่อะคุณจะไม่รู้ตัวแล้วมันจะทำร้ายร่างกายคุณ
ปะ
แล้วก็ระวังทางเดินด้วยนะฮะ
ไม่เดี๋ยวกูดูห้องน้ำ
ยังไม่เจอเฮ้ย
เฮ้ยดอนน่าเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยไม้แตกด้วยเฮ้ย
ดอนน่า
อยู่ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ชิบหายเอาไงดีวะ
เปิดเปิดไฟเปิดไฟ เปิดช่างมันเถอะมันเข้ามาแล้ว
<laughs> เข้ามาแล้ว
เราเจ๊งเจ๊งเลยเราเจ๊งเลย
ตายแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
อ้าวมันบัก
โจ๊กเข่งไอ้น้อง
มันบักคุณเสียบรอดได้ไงมันอยู่ข้างหลัง
เอาละ
<laughs> มันติด
เอาแล้วเอาแล้วเปิดไฟได้ไหมตอนเนี้ยยังไม่ลืมไม่ได้ละ
ไม่ทันแล้วคุณ <chuckles>
เอองั้นบักก็อยู่ตรงนี้แหละทั้งวัน
เย่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยถ้ามันเดินก็จบ
จบละสบายละ
เฮ้ยหาย เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดิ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 น
เฮ้ย
เจ็บไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้า ไปไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วเหรอ
กูกูอยากมันกลับบ้านดีวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยออกซิเจน
ไอ้ ยา
หายใจ ช่วยด้วยไม่งั้นกูจะตายอยู่ในห้องน้ำ
เดี๋ยวทำไมต้องออกซิเจนหายใจวะนะ
ช่วยกูด้วย <chuckles> ใครก็ได้ไปใส่ดิ
<laughs>
เชี่ย
โอ้ยมันมา
ตก
ตายอยู่ในห้องน้
แล้ว
ตาย
ำ
แล้วมันอยู่ไหน
มันมาแล้วอ่ะ
มันอยู่ไหน
เปิด
ไม่รู้
มันมาแล้วเอาเปิด
ออกซิเจนโอ้
ไม่รู้มันเข้าบ้านมันแล้วไม่รู้
มันอยู่ตรงไหนวะ
มันเข้าบ้านมันแล้ว
กูยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ <chuckles>
เอ้ยมันอยู่มันไปชั้นสองไปข้างล่าง
อุ้ยเชี่ยตาย
เฮ้ยไปชั้นสองไปชั้นสองปิดประตูแม่ง
ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น
<laughs>
มัน <chuckles> มันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่นี่กูนั่งเลยน้องไม่กล้าเข้ามาหรอกว้าย
อุ้ยเรียบร้อย
โลโอนาโบ
<laughs> มีการเข้ามาหลอกนะ
ที่บ้านไม่สั่งสอนนะไอ้เหี้ยว่าห้ามเปิดประตูตอนคนอยู่ไอ้เหี้ย
วาย
โอ้โห
ตอนเนี้ย
พวกมึงยืนมองผีกันเนี่ยนะ <chuckles> ไอ้เหี้ย
ไปเลย
ยืนมองผีไอ้เหี้ย
ต้องใจเย็นๆครับต้องใจเย็น
เมื่อกี้ผมใจเย็นมากเลยคุณรู้ไหม เย็นเจี๊ยบอะเปิดมากูตายเลยอะ
มาโลเพื่อน เข้าบ้านไปแล้ว
<laughs>
จบ
<laughs>
สารต่อเจตนารมณ์
แล้วมึง จบแล้วไอ้
โค้
โอ้ยทางซ้ายด้านซ้ายผม
น้อง
ไอ้เขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว
ได้ยินเสียงด้านซ้าย
เพื่อนกูหาย
ผีน่าจะดูกล้องได้ไม่ก็เป็น spectator อะไรสักอย่างที่แบบเป็นยอดวิวอะ
ยอดวิว
วิวสูง <laughs> วิวสูงวิวสูงยอดวิววิวสูงไง ใจเย็นครับใจเย็นเห็นผู้วาม
เฮ้ยเหี้ยเหรอวะ
ไอ้ดอนน่าเขาแอบในตู้แล้วอ่ะ
มันไม่ช่วยอะไรหรอกคุณ มันค่อยก็แค่ยื้อได้นิดนึงอะ
<laughs>
ไม่อย่าเดินเข้าบ้าน
ยังไงก็รอดยังไงก็รอดยังไงก็รอด
เบสเบสอย่าเดินเข้าบ้าน
โอเค
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูตาย
เย้
พม่างง
อ้าวไม่เย่เหรอ
ไม่ค่อยเย่อะไรอะ